ทำการเปิดไมโครโฟน แล้วไมโครโฟน ก็จะมีเสียง เราออกไป อ่า ออกไป อ่า นะ แล้วไมโครโฟนเราก็จะมีเสียง อ่า บันทึกหน้าจอที่มีเสียงไมโครโฟน เราไปดูกัน เลื่อนขวามือลงมา แล้วก็มีมุมตรงนี้ แล้วให้จิ้ม จิ้มแล้วมันก็จะขึ้นไมโครโฟน ตอนนี้กำลังเปิดไมโครโฟนอยู่ แต่ถ้าปิดก็คือเสียงจะไม่มี นะคะ แต่ถ้าปิดจะเป็นคำว่าปิด ถ้าเปิดจะเป็นคำว่าเปิดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาสอนวิธีการเปิดไมโครโฟนที่ iPhone นะคะ อัดคลิปของ iPhone สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะทำคลิปดีๆให้กับทุกคนได้ติดตามอีก ติดตามคุณกุ๊ก Channel ไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็